สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ บรรยากาศการเลือกตั้งสวอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์และอำเภอชะอำค่ะ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา หรือสวระดับอำเภอที่โรงยิมเนเซียมโรงเรียนเทศบาลวัดธรรมิการาม อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดสถานที่เลือกระดับอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้สมัครรับเลือกเป็นสวเดินทางมารายงานตัว ต่อกรรมการประจำสถานที่เลือกในกลุ่มสาขาอาชีพที่ตนเองสมัครตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา และเมื่อพ้นระยะเวลารายงานตัว เก้านาฬิกาแล้ว ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอ ได้ชี้แจงขั้นตอนวิธีการลงคะแนนให้ผู้สมัครทุกคนได้ทราบ และเริ่มกระบวนการเลือก โดยในส่วนของอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีผู้สมัครมากที่สุดรวม สี่สิบเจ็ด คน ใน สิบแปด กลุ่มสาขาอาชีพ แต่มีผู้ที่ไม่มารายงานตัว หนึ่ง คน ในกลุ่มที่ ห้า กลุ่มอาชีพทำนา และมีกลุ่มที่ต้องทำการเลือกในรอบแรก คือการเลือกกันเองของผู้สมัครในกลุ่มเดียวกัน เนื่องจากมีจำนวนผู้สมัครในกลุ่มเกิน ห้า คน ได้แก่กลุ่มที่ สาม กลุ่มการศึกษา และกลุ่มที่ สิบสี่ กลุ่มสตรี ซึ่งเมื่อปิดการลงคะแนนและได้ผู้รับเลือกที่มีคะแนนสูงสุด ห้า อันดับของกลุ่มแล้ว จึงดำเนินการเลือกในรอบที่ สอง คือ การจับสลากแบ่งสายเลือกผู้สมัครข้ามกลุ่ม เพื่อให้ได้ผู้สมัครที่มีคะแนนสูงสุดไม่เกิน สาม คนของแต่ละกลุ่ม เป็นผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอ ซึ่งภาพรวมการเลือกสวระดับอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และจะมีการจัดการเลือกสวระดับจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ที่สถานที่เลือกหอประชุม หนึ่งร้อยสาม ปีโรงเรียนประจวบวิทยาลัย โดยกกต.เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์ด้วยทางด้านที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี คณะกรรมการการเลือกตั้งสว เข้ามาดำเนินการเตรียมความพร้อมรับเลือกผู้สมัครตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีนายแก้วคงวงในอำเภอชะอำ ลงพื้นที่ร่วมสังเกตการณ์ โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่พบผู้ลงสมัครสวแบบกลุ่มจำนวน สิบแปด กลุ่ม ต่างทยอยเดินทางมานำเอกสารมายื่นต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเวลา แปดนาฬิกา และสิ้นสุดในเวลา เก้านาฬิกาเพื่อเตรียมลงคะแนน เจ้าหน้าที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานที่ และห้ามบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเด็ดขาด อำเภอชะอำมีผู้ลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอจำนวน เก้าสิบเก้า ราย ถูกตัดสิทธิ์จำนวน เก้า รายเนื่องจากขาดคุณสมบัติ กรณีที่ผู้ลงสมัครระดับอำเภอทุกราย หากมีความจำเป็นจะออกจากบริเวณสถานที่เลือกไปห้องน้ำ ต้องมีเจ้าหน้าที่นำพาไป และนำพากลับทุกครั้งทุกคน ต่อมาในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ได้มีผู้สมัครสองกลุ่มคือกลุ่มที่หกและกลุ่มที่สิบหกจำนวนสามราย ได้เดินทางมาแสดงตัวตนขอเข้ารับการเลือกตั้ง แต่ถูกเจ้าหน้าที่แจ้งตัดสิทธิ์ทั้งสามราย เพราะมายื่นเอกสารช้าหลัง เก้านาฬิกา เจ้าหน้าที่ต้องจำเป็นตัดสิทธิ์การเข้ารับเลือก สร้างความไม่พอใจแก่ผู้ลงสมัครทั้งสองกลุ่ม ด้านผู้ลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอกลุ่มที่หกและกลุ่มที่สิบหกเปิดเผยว่า พวกตนต้องถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากมาเกินเวลา เก้านาฬิกา โดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกว่าห้ามมาเกิน เก้านาฬิกา ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกเสียเวลา ซึ่งตนและผู้สมัครก็รีบมาแล้ว
มัน
เขาบอกว่า
เวลาหมด
ว่าว่ามาเกินสามโมง
อ๋อ
มาสามโมงนิดๆเอง เกินเก้าโมง
ก็คือเอ่อมันเป็นมันเป็นทางเจ้าหน้าที่เขาเขาให้ข้อมูลรายละเอียดอย่างไร
ไม่ได้ให้อะไรเลย
ไม่ได้บอกไม่ให้ไม่ไม่บอกเลย
ไม่ได้บอกเลยหลังคนนั้นเนี่ย
อืม
มารับสมุด
ที่มารับใบนี่เขาก็น่าจะบอกว่ามาไม่เกินสามโมงนะถ้าสามโมงจะตัดสิทธิ์อะไรแบบนี้เขาไม่ได้พูดเลยเลย
อืม ครับ
แถลงข่าวกิจกรรมดนตรีคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ค่ะ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา ที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน เป็นประธานงานแถลงข่าวกิจกรรมดนตรีส่งเสริมวัฒนธรรมคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ เป็นการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตส่งเสริมวัฒนธรรมระเบียบวาทศิลป์แอทหัวหิน มีนายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน นายนันทนัทตาลาลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายสิทธิชัยกล่อมอารมณ์ผู้ได้รับสิทธิการจัดการแสดง พันตำรวจโทกิตนเรศอารักษ์รุ่งพงศ์สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ร่วมแถลงข่าวตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน นายพลกิจพงษ์ไรศิลป์ในอำเภอหัวหินกล่าวว่า การแสดงดนตรีคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ในพื้นที่อำเภอหัวหิน ถือเป็นกิจกรรมคอนเสิร์ตเชิงศิลปวัฒนธรรมและการส่งเสริมกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนร่วมกันจัดกิจกรรม เป็นการแสดงดนตรีคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ที่ได้นำสมาชิกในวงกว่า สามร้อย กว่าชีวิต มาเผยแพร่ศิลปะรำเรื่องต่อกลของชาวภาคอีสาน ไปเผยแพร่ให้พี่น้องชาวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก่อนออนทัวร์การแสดงลงไปยังพื้นที่ภาคใต้ ให้พี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ได้ไปร่วมรับชมการแสดง ทั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างภูมิภาค โดยจะมีการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและเครื่องดนตรีของทางภาคอีสานเข้าด้วยกัน โดยในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปิดการแสดงที่อำเภอหัวหิน จัดที่บริเวณลาน ยี่สิบห้า ไร่ด้านหลังศูนย์การค้าบลูพอร์ตอำเภอหัวหิน ทั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายบัตรส่วนหนึ่งสมทบทุนการกุศลให้กับกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน สถานีตำรวจภูธรหัวหิน และเป็นการเผยแพร่และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคอีสานประเภทเพลงหมอลำ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมดนตรีซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยสร้างประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจที่สำคัญ เป็นการสื่อสารภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหัวหิน ในด้านความหลากหลายของกิจกรรม ติดต่อซื้อบัตรเข้าชมได้ที่บูธจำหน่ายบัตรที่สวนอาหารบ้านคุณพ่อ สวนอาหารตาลเดี่ยว ร้านกาลครั้งหนึ่งหัวหินซอยสอง ร้านแซลมอนเลิฟติดถนนเพชรเกษม อยู่ระหว่างซอยหัวหิน สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด หรือแฟนเพจระเบียบวาทศิลป์ราคาบัตรใบละ สองร้อย บาท เปิดนิทรรศการไพรด์อาร์ตและเทศกาล Light of Pride ที่หัวหินค่ะ
ความสามารถ
วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ที่บลูพอร์ตหัวหิน โดยนางสาววจีกลมเกลี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินแอสเซทจำกัด และรองประธานบริหารด้านการตลาดบลูพอร์ตหัวหิน ร่วมกับบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน โดยนายณัฐพลคุณกรศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน พร้อมด้วยหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมจัดงาน Blue Port Light of Pride สองพันยี่สิบสี่ พร้อมร่วมเปิดนิทรรศการ Pride Art ต้อนรับเทศกาล Blue Port Light of Pride สร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ควบคู่กับการเฉลิมฉลองเทศกาล Pride Month ครั้งแรกในหัวหิน ตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยได้รับเกียรติจากนายพลกิจพงษ์ไรศิลป์ในอำเภอหัวหิน นางอุษาพงษ์ไรศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน และกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ วาย อี ซี ตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง บรรยากาศในงานจัดให้มีการแสดงโชว์และเวทีเสวนาร่วมพูดคุยกับอาจารย์ทวีเกษางาม ผู้อำนวยการหมู่บ้านศิลปินและคณะผู้จัดงาน ที่นำโดยนายณัฐพลคุณกรศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน นางสาววจีกลมเกลี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินแอสเซทจำกัด และรองประธานบริหารด้านการตลาดบลูพอร์ตหัวหิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมศักดิ์เอื้อรักสกุล คณะดิจิทัลอาร์ต มหาวิทยาลัยรังสิต ในหัวข้อเรื่องความหลากหลายทางเพศและความเท่าเทียมในสังคมของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ภายในงานนี้จะจัดให้มีนิทรรศการ Pride Art ที่บริเวณลานเอเทียมชั้น จี บลูพอร์ตหัวหิน มีการจัดแสดงผลงานที่นำเอาความงามที่หลากหลายของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะนิทรรศการชีวประวัติของบุคคลสำคัญ ที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิของกลุ่มเพศทางเลือก การจัดแสดงรถคลาสสิกจาก The Collection พิพิธภัณฑ์รถคลาสสิก ภาพวาดและงานศิลป์ พร้อมบอกเล่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นของไพรด์มันธ์ การแสดงแฟชั่นโชว์ ผลงานการออกแบบจากนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต พร้อมกันนี้ยังเตรียมพบกับความสนุกและสีสันแห่งไพรด์กับจุดถ่ายรูปเช็คอินแห่งใหม่ พร้อมด้วยกิจกรรมอัดแน่นยาวตลอดเดือนมิถุนายนนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสนุกสุดมันเฉลิมฉลองเทศกาลไพรด์มันธ์ครั้งแรกในเมืองหัวหิน กับงาน Blue Port Light of Pride สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยสีสันความสนุกของกิจกรรมต่างๆ และแคมเปญส่วนลดพิเศษกับโปรโมชั่น Mid Year Sale ช็อปทำถึง ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ที่ Blue Port หัวหิน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สาม สอง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง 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 และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ